ไปติดตามข่าวสารกันที่จังหวัดอำนาจเจริญกันแน่นะคะ โดยทางจังหวัดอำนาจเจริญได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็เจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ที่วัดแสนสวัสดิ์ทัศนาราม ตำบลบุง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ พระครูถาวรศาสนคุณ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายณรงค์ เทพเสนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และก็เจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม 2567 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งก็อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งก็มีศาล อัยการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน และก็พุทธศาสนิกชน ประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมในพิธี โดยก็มีการประกอบพิธีอาราธนาศีล ให้ศีลให้พร อาราธนาพระปริตร คณะสงฆ์และก็ผู้ร่วมพิธี ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ บำเพ็ญจิตตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเป็นเวลา 5 นาที ถวายไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร กรวดน้ำ และก็รับพรค่ะ